มวยไทย7สีวันอาทิตย์ที่ 29 พฤษภาคม 2559 เวลาประมาณ 12:45 น.คู่ที่ 1 พิกัดน้ำหนัก 123 ปอนด์สมรักษ์น้อยยิ่งเจริญฟาร์มมวยจังหวะเตะต่อยถนัดขวาฝีมือดีครบเครื่องเตะขวาได้ดีเข่าในเหนียวแน่นปล้ำรัดมัดตีเก่งแข็งแกร่งแข็งแรงรูปร่างช่วงชกสูงยาวแต่อาวุธมวยมองว่าช้ากว่าคู่ชก จะแพ้ปัญญาวุฒิเกียรติเจริญชัยมวยจังหวะเตะต่อยฝีมือดีถนัดขวาแข้งขวาออกได้หนักแรงแม่นยำคล่องแคล่วว่องไวเข่าในเหนียวแน่นมีขวางหน้าดันแทงดันเสียบแข็งแกร่งแข็งแรงอาวุธมวยหลากหลายกว่า คู่ที่2พิกัดน้ำหนัก 130 ปอนด์กุหลาบดำสจ.เปี๊ยกอุทัยมวยจังหวะเตะต่อยถนัดซ้ายฝีมือดีครบเครื่องหมัดออกได้รุนแรงทั้งซ้ายและขวาเตะซ้ายได้หนักหน่วงรุนแรงคล่องแคล่วว่องไวอาวุธมวยหลากหลายเข่าในเหนียวแน่นปล้ำรัดมัดตีสู้แข็งแกร่ง แข็งแรงจะชนะก้องไกลแก้วสัมฤทธิ์มวยจังหวะเตะต่อยถนัดซ้ายฝีมือดีครบเครื่องเข่าในเหนียวแน่นมีขวางหน้าดักแทงดักเสียบแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงแต่ความหนักแรงของอาวุธมองว่าเป็นรอง